สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยนะคะมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่8กับ0นะคะแนวทางเข้านะคะ40นะคะ หลุดไปนะคะเสียดายนะคะเด่นมานะคะ0ส่วนล่างนะคะ19นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง1มานะคะ นอยพิเศษนะคะ01นะคะจับ0มาหลายคู่เจาะไม่เข้าตารางกำลังวันเข้านะคะ011แต้มนะคะตารางกำลังวัน ส่วนล่างนะคะ20นะคะหลุดไปนะคะ นอยปกตินะคะ63นะคะก็หลุดไปนะคะ ล่าง23นะคะก็มานะ ส่วน VIP นะคะ36ก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง3มานะคะ ล่าง11นะคะก็หลุดนะคะสรุปแล้วเข้ามา1น้อยนะคะเลขน้อยมากโอกาสเข้าก็ยากสุดๆเลยนะคะพี่น้องโอกาสหลุดนี่ง่ายสุดๆเลยเนาะก็ยังดีนะคะที่มาเนาะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี3 0 9 1 6 5นะคะส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่6กับ4นะคะ ส่วนในชุดเด่นนะคะก็จะมี6 1 9 1 49 นะคะ แล้วก็ 54 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 51 75 84 36 73 แล้วก็จะเป็น 2 3 นะคะ อันนี้เอา 39 ไปด้วยนะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 1619 นะคะ 84 75 36 นะคะ แอดมินขออนุญาตขีดก่อนเพื่อความเรียบร้อยสวยงามเนาะพี่น้อง เบิ้ลนะคะ เบิ้ลให้เบิ้ลไปด้วยนะ เบิ้ลก็จะมี 9 9 2 2 3 3 6 6 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า